โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมากด rank 4v4 นะครับมากับ Booyah เยอะที่สุดใน FreeFire นะทุกคนแต่ว่าวันนี้ผมจะมาโชว์โหดแบบโชว์ฟงโชว์เฟี้ยวให้คนดูดูแบบแบบรอ rank Plat อย่างเงี้ยจะไปแบบหวด rank กง rank Grand จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในเกมแล้วกันคนดูไปผมขออนุญาตกดเลยแล้วกันไป โอ้มาแล้วรอ rank อะไรเนี่ยโอ้รอ rank Plat rank ใดเรามาเจอ rank แดงเราจะไหวปะเนี่ยโอ้อุตส่าห์จะเจอ Grand อ่ะโอ้ เอาลืมซื้อปืนเอาปืนมาโอ้ลืมซื้อปืนเอาปืนมาเอาปืนมา
เอาปืนไปเอา
เร็ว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 
แม่งเอ้ยเหี้ย
โอ้ไม่มีความเตรียมพร้อมเนี่ยโอ้ยเกือบเอ้ย
โอ้
ไอ้ผมเองด้านหน้ามาผมแล้วหงาย
เอ้ยผมไปผมด้วย
หงาย หงาย ไม่ล่วงหงายโอ้
หมู
เอาเลยเอาเลยพุ่งไปเลย
หมูเอาเลยหมู
มาไปแล้วไปแล้วจ้าผมเอง
หมูไปแล้ว
หงาย
<laughs>
โอ้ทำไมไม่มาช่วยเลยล่ะทีมโอ้ชุบดิพี่ชุบดิอย่าเพิ่งยิงดิชุบก่อนชุบก่อน
อุ้ยเอา
ยิงดิพี่อาร์มยิงไปดิยิงไปดิยิงไปดิ
ได้เลยหมู
ไป
หมู
โอ้
วิ่ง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 ว่ะ
โอ้ โอ้ทีมไม่ช่วยเลย ไม่เอาอัพหน่อยอัพมา
เอาใหม่ ได
ไหน้
นี่เอาเลย
เอามาอีกธรรมดาไปเลยแล้วกัน
ที่แบบเดียวคนเดียวเลย
แต่3 อันแม่งใช้หมดเลยไปดิ
<laughs>
รออะไรอ่ะ ขวามาแล้วเฮ้ย เอาติดหาอะไรเออ
หมูป่าข้าง
เฮ้ยเจอ
โอ้ยอยู่ฐานอยู่ฐานเขานั่งอยู่ฐานแล้ววะ
เฮ้ยแล้วใครมา เฮ้ยจะดาวโอ้จะดาว
โอ้ยอยู่ฐานมี
โอ้มันออกไปไหนอะเอาโอ้ทีมยิงหมดเลยอะโอ้ ด้านหน้าด้านหน้าฐานดาวยังฐานดาวยัง
ดาวแล้วฐานดาวแล้ว
ยัง
ไหนอะ
แต่หลังฐานมีอยู่นะ
ตัวหนึง
ยังมีอีก
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
ยังมีอีก
นี่ไงเอา
เอาเลยหมู เอ้า
<laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
เฮ้ยขอพี่เองพี่เองน้องพี่เองพี่เองพี่เอง มันไม่ไหวกับพี่หรอกมันไม่ไหวกับพี่เดี๋ยวพี่พันยาก่อนมานี่รอถอยมาดิอีเกิบถอยมา ผมเองนี่พี่เองพี่เองน้องไปแล้วจ้าอยู่ไหนเอ้ามันอยู่ทางขวาไม่ใช่หรอเอ้าเฮ้ยนี่ไงนี่ไงหนีทั่วหนีทั่ว
นี่มันอยู่นี่
มา
โอ้โห
เอาปืน
<laughs>
เฮ้ย ผมไปเปลี่ยนเป็นหมัดทำไมอ่ะเฮ้ยชุบ
เฮ้ยเขาบรรยายอยู่เขาบรรยายอยู่
ไม่รู้โอ้ สวยเอาเกิบ
เอาดิ เฮ้ยมาดิโอ้โหหมดที่
มาเอาจริงแล้วอะไรวะเมื่อกี้ไม่เปลี่ยนเป็นหมัดอ่ะโอ้ทีมไม่ช่วยเลยอ่ะโอ้ไม่ช่วยกันเลย มา
หมู
โอ้อย่างนี้บูย่าแตกเลยทีมไม่ช่วยกันเลยอ่ะโอ้ก็นำ 2-0แล้วอ่ะโอ้หมดไฟบูย่าจะแตกบูย่า700จะแตกโอ้
พี่หมูพี่ พี่หมูพี่ใจเย็นพี่หมู
ไม่ได้เอาเลยเอาเลย
ข้างละตอนนี้ข้างละไม่ไหวละใส่เลยละกันอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงอย่าจับขาอย่าจับขา ที่มีคนจับขานะเมื่อกี้ มาละไม่ไหวละไปละไหนอะ
คือแบบใส่อย่างเดียว
ขวามี
หน้าซ้ายซ้ายหน้าเสือโก้อะ
เลยใส่สุดเลย
ขวาดาวขวาดาวขวาดาว
ตัวนึงอะ
ขวาดาวหนึ่งพี่หมู
สองตัว
ในนี้ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
โอ้เขาเรียกบูมบักอะ
ด้านซ้ายเนี่ยหน้าซ้ายมีตัว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งแดงแดง
เฮ้ย
หลบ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 เพียงตามมา
อุ้ย
ด้านซ้ายมีนะด้านซ้ายมีด้านซ้ายมี
ตามมาก่อนหลังโอเคโอเค มันหนีมันหนีมันกลัวมันกลัวกลัว
แดบไปแล้วแดบไปแล้ว
มาดิกระโดดหนึ่งทีถอยหลังเขาปาดแน่ โอ้ยเจ็บมากน้องหลบดิน้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่นี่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 นี่นี่นี่
โอ้เจ็บมาก มากเจ็บมาก ดาว เอาไม่ดาวเหรอเอาดาว
นี่อยู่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 นี่ตัวนึงอยู่นี่หมูป่า
ไหนไหนไหน
วันนี้นี่
นี่เลยหน้าโอมหน้าโอม
อยู่กับโอมอยู่กับโอม ไม่ชูเพื่อนด้วยคนนี้
ร้อยหนึ่ง
Surprise, motherfucker.
มาดิโอ้ ไม่ยิงละน้องยิง โอ้จะเพอยู่แล้วไม่ยิงละน้องเอ้ย
ยิงแล้วพี่เมื่อกี้ผมยิงไม่โดน
ปล่อยพี่ดาวเฉยเลยทำไมไม่ช่วยกันเลยล่ะเมื่อกี้ โอ้
ยิงไม่โดนพี่เมื่อกี้
ใจเย็นก่อนพี่หมูใจเย็นก่อนนะ
ทีม ไม่มักคีเลยอ่ะทีมอ่ะโอ้ไม่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันดิทีมอ่ะเราต้องสามัคคีกันดิตอนเนี้ย
<laughs> มาเลย
หลบหลบหลบเดี๋ยวพี่ดูเองเดี๋ยวพี่ดูเองไม่ถ้าสมมติพี่เปิดมันน็อกปุ๊บตามเลยนะโถมเลยนะ
เอาใหม่ ได้ได้ได้
โอเค
เดี๋ยวพี่นำตายเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่นำไหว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 ตอนแรงแผดเองตอนแรงแกนเลยเนี่ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
มันอยู่ไหนล่ะน้อง
เอางี้เลยเหรอ
ขึ้นมาหนึ่ง เจ็บมาก
เฮ้ย
จอดดิจอยไว้พี่ปาดดิน้อง
โอ้ยผมโดนเปิดผมโดนเปิดแป๊บนึงพี่ผมโดนเปิดเลือดจะหมดเลือดจะหมดเอ้ยเขาเจาะไม่หยุดเลย
เจ็บหนึ่ง โอ้โดนยิงหลัง โอ้โดนปาดน้องน้องน้อง
เฮ้ยพี่
น้อง ไอ้สวยปล่อยปล่อยปล่อยพี่ยิงปล่อยพี่ยิงน้องพี่เองพี่เอง
โอเคพี่
มันอยู่ไหนตัวนี้ยังไม่ดาวใช่ไหม
ยังพี่ยัง
ยังขวาดาวหมดแล้ว
จุดส้มจุดส้มบนกระดูกบนกระดูกบนกระดูกเขาไตอยู่เขาไตอยู่
หลบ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  หลบเอาไปไหนอะ
เอาเขาล่วงเหรอ
Surprise, motherfucker.
ว้าย
โอ้พี่สุดจัง <laughs> พี่สุดจัง
โอ้
มาดิ
อ่ะพี่
แดงแดง
โอ้
ไหวไหวเฮ้ยพี่เจอเพียง
ด้านซ้ายด้านซ้าย
อุ้ยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเพียงหลบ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 
สุดจริงสุดจริง
เอาปืน ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นไหมพี่บอกแล้วพี่ไหวพี่ลุยเดี่ยวได้พี่ไหวชิวสบายสบายไม่แต่ฝั่งนู้นแบบคือเขาแลกกับผมไม่ไหวเลยนะฝั่งนู้นอะแลกไม่ไหวเลย
โหดจริงโหดจริง
จะไหวได้ไงอะคมแบบเนี้ย
อืมคมเกินไม่ไหว
มานะ
พี่โก้พี่ พี่โก้ โอ้ ยิงเกิน
ข้างในมาน้อง สายก็มา
มันอยู่หลังพี่
โอ้ยหลัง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 
เอาเลยพี่เอาเลย
โอ้มันหนีมันหนีมันกลัวพี่มันกลัวพี่เจง
โอ้ ไม่กลัวก็แปลกอะพี่เอ้ย
หนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง เอาโอ้โหมันอ้อมไปอะไรของมันวะน่ะ
ไหนครับพี่ พี่ครับ
ขบวนสองตัวขบวน
พี่ครับมัน
โอ้โ
สองตัว
อยู่กับผมครับพี่
ห ดาวหนึ่ง
สวยพี่
พี่ไหวพี่ไหว โอ้มา snap เจาะไอ้วอยพี่ดิจอดิจอดิเออทีม สามัคคีหน่อยครับทีมเอ้ย
เฮ้ยผมโดน
สุบแล้วสุบแล้ว
เก้าเก้าเก้า
เฮ้ยผมโดน
เจ็บเจ็บเจ็บปาดเลยคนนี้หม้อ
เก้า
เอาดิยิงเลยยิงเลย โอ้เกือบเจ็บแล้วเกือบเจ็บมากเกือบ
เออเจ็บมากเจ็บมากเออหวาน
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เออโอ้
หลังมาขวามาขวามา
โอ้ย
ก่อแตกอันนี้ก่อแตกละ
โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว
โอ้ยไหวไหวไหวเฮ้ยทีมโคตรตึงอ่ะแต่เมื่อกี้คือเขาแลกกับผมเขาไม่ไหวเลยนะเว้ยทั้งตัวเลยตอนนี้ไม่ไหวเลย
ไม่มีใครไหว
ไม่มีใครไหวหรอกไม่มีใครไหวอ่ะ
ไม่มีใครไหว
มาขอสไนเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เอง
โอ้ไข่แก้วอ้าวขอมาครับขอมาครับ
สไน มา
ขอครับน้องพี่
คือแบบยัดดุเกินอ่ะ
ไม่จอข้างหลังจอข้างหลังทิ้งมาทิ้งมาทิ้ง
ยัดดูจริง
จอข้างหลัง
โอ้โฮ
มา
ซื้อใหม่ให้ก็ได
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ชอบของมือหนึ่งเอามือสองเอาเลยรถทิ้งมาดิเออชักช้า
้ โอ้ พูดเกิน FreeFire
ไม่เดี๋ยว พวกเองไปตรงกลางเลยเดี๋ยวพวกเองไปตรงกลางไปตรงกลางเลยไปล่อดิเดี๋ยวพี่ยิงฟรี
ได้
ได้ได้ครับพี่
ได้เลยมา
ได้ครับได้ครับโอ้โฮ
ล่อเลยเดี๋ยวพี่ยิงฟรี อยู่ไหนอ่ะเอ้าแจ้งดิครับน้อง
ไม่เห็นมีเลยนะ
มี
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
โอ้ยซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
หน้าครับ
หน้าเลยหน้าเลย
อยู่ซ้ายครับซ้ายบ้านแดงครับ
ขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งพี่
โอ้มันเยอะเอ้ย
อยู่ฐานมีตัวนึงอยู่ฐานมี
เฮ้ยขวาขวาก่อนขวาอยู่ไหนอะขวาก่อน
นี่เลยหน้าผมเลยครับพี่
เอ
หลังกำแพงเลยหลังกำแพงเลย
เนี่ยบ้านเขียวเนี่ย บ้านเขียวนี่ก็มีนะ
นี่หลังกำแพงนี่เลย
เจ็บ
เอ้ยหน้าผมสองตัว
โอ้ไม่โดน โดน
หน้าผมสองตัวเลย
โดน
สวยพี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่หน้าผมเลยหน้าผมเลยครับพี่นี่ตรง mark เลยครับ
110 ลบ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 
เอาเลย
110
ใช่ครับตรงกลางครับตรงกลางครับตรงกลางวิ่งมาครับตรงกลางวิ่งมาครับ
ในบ้านเลย
เอ้า
มาตรงกลางอยู่ไหนพี่เองพี่เอง
นะครับนั่นครับตรงกลาง
เฮ้ย
เจ็บเจ็บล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 บ
หลบแล้ว
เอาปืนจับไม่ออกปืน
Surprise, motherfucker.
โอ้โอ้
โอ้โห
พี่ชุบชุบชุบ โอ้ทีมทำไม่เมื่อกี้ถ้าเจาะไอ้วอแต่แรกก็ไม่โดนแล้วอ่ะไม่ช่วยกันเจาะเมื่อกี้
ขอโทษครับพี่
โอ้ แต่ทำไมเราแรงแพทเราเอาแบบแรงแดงโหดแบบนี้เลยอ่ะ
เอา
โอ้ก็พี่โหดไงก็พี่แบบเอาโหดเลย
เออก็มีพี่ไง
โอ้โห6 คิวโอ้ ทำไมกูอมท้ายตารางแบบนั้นล่ะกูอมไม่ยิงเลยอ่ะ
<laughs>
แต่เมื่อกี้คือผมลุยเดี่ยวชาร์จแบบคนเดียวคือเขาไม่ไหวเลยนะคือแบบ1-1ไม่น็อกเลยอ่ะไม่เสียน็อกเลยเมื่อกี้
ใช่ ก็เขาวิ่งหนีน่ะเขาวิ่งหนีพี่อ่ะ
เขาวิ่งหนีอ่ะเขากลัว700บูย่าหรือเปล่ามีอะไรมามั่งนะตอนนี้เฮ้ยเอ้าอะไรเนี่ยปฏิทินกิจกรรม FreeFire X Demon Slayer โอ้ยของแจกเพียบเลยเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยแพ็กเกจสุดพิเศษอะไรเนี่ยเทนเจนและปักธง7วันอ๋อปักธงอ๋อ6ตุลาถึง25ตุลา
โอ้ต้องอยากได้เลยแบบนี้ผมอยากได้เลย
เอาเลยเนี่ยโอ้ยเท่เกินไอ้กำ
อย่างเฟี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวเกิน
คาตานะเท่จริง
โอเคทุกคนก็เป็นไงล่ะครับเดี๋ยวคือคนดูอยากให้ผมแบบ แบบมาตั้งตี้มาสุ่มทีม หรือแบบอยากให้ทำคอนเทนต์แบบสะสม rank Grand อะไรยังไงก็ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ
But I already